สวัสดีนะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทองนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเก้านาที ซึ่งเราตื่นแล้วอาบน้ำแล้วแล้วก็กินข้าวแล้วนะจ๊ะ ไม่ต้องมาแซวนะ อันนี้ก็คือว่าจะมา unbox ของกันก็ซื้อของที่ตัวเองชอบมานะ จริงๆแล้วมันต้องเรียกว่า unpack หรือมันต้องเรียกว่าอะไร ไม่รู้เอาเป็นว่ามาแกะห่อแล้วกันนะ เนื่องจากว่ามันจะครบรอบสองปีแล้ว เราก็เลยซื้อของขวัญให้ตัวเองที่ว้าวทำงานมาสองปีแล้วสินะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วสองปีมันไวมากเลยอะ เรารู้สึกเหมือนเราเพิ่งไลฟ์กับทุกคนแบบว่าเพิ่งรู้จักกันไม่นานเองนะ ก็ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองจะทำงานตรงนี้มาได้สองปี เพราะว่าค่อนข้างเป็น introvert ไม่ค่อยยุ่งกับใคร ไม่ค่อยชอบพูดต่อหน้าคนเยอะๆ แต่ก็อยู่กับทุกคนมาได้นานขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing สำหรับเรามากเลยนะ แล้วก็เราเคยพูดไปแล้วแหละ สำหรับเราการทำ channel ตรงนี้ การอยู่ตรงนี้เนี่ย มันเป็นเหมือนการใช้ชีวิตอะ เราก็ได้ลองอะไรใหม่ๆ ลองผิดลองถูก ลองทำสิ่งที่ชอบ ลองทำสิ่งที่ไม่ชอบ ได้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร สนใจอะไร แล้วก็อยากลองทำอะไร ซึ่ง ซึ่งคอนเทนต์ตรงนี้ที่เพิ่งจะมีคลิปลงไปไม่กี่ อี พี เนี่ย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราชอบเสพอยู่แล้ว สื่อประมาณนี้กับดูเกี่ยวกับอะไรแบบนี้อยู่ตลอด แต่ว่าไม่เคยลองทำ แล้วก็อยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่ง ก็เลยถือโอกาส โอเค ครบรอบสองปี ลองทำอะไรใหม่ๆกันดีกว่า ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนให้เราลองออกมาจาก safe zone ของตัวเอง แล้วก็ลองทำอะไรในสิ่งที่ชอบมากขึ้น จริงๆแล้วปกติตาม vlog ที่เราดูเนี่ย เขาจะตื่นเช้าใช้ชีวิตที่ดีพัฒนาตัวเองใช่ไหม แต่เราไม่ใช่คนแบบนั้นเลยนะ แต่ก็การทำคอนเทนต์ตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราผลักดันตัวเองมากขึ้น ที่จะใช้ชีวิตดีขึ้น อยากพัฒนาตัวเองมากขึ้น ก็หวังว่าทุกคนจะมาพัฒนาตัวเองไปด้วยกัน เติบโตไปด้วยกัน แล้วก็ยังไงก็ให้กำลังใจเรากับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะทั้งหมดนี้เนี่ยค่าเสียหายก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบแปด บาทรวมค่าจัดส่ง เดี๋ยวยังไงเราจะแปะรายละเอียดของร้านไว้ใน description เลยนะ สำหรับเซตแรกเนี่ยจะเป็นสมุดสติกเกอร์จิ๋ว เป็นภาพวาดของศิลปินสมัยก่อน ที่ก็แต่ละเล่มเนี่ยจะมีการคุมธีมสี เป็นสีเหลือง สีน้ำเงิน สีม่วงอะไรแบบนี้ แต่ละเล่มจะมี ห้าสิบ หน้า แล้วก็ราคาตกเล่มละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะ ซึ่งก็ถูกมากๆเลยนะทุกคนเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นสมุดสติกเกอร์จิ๋วเหมือนกัน แต่ว่ากระดาษเนี่ยจะเป็นแบบด้าน เป็นแนววินเทจ เป็นภาพเกี่ยวกับดาราศาสตร์ เป็นเกี่ยวกับสมุด เอ่อ สมุดจดหมายสมัยก่อนอะไรเงี้ย มีความดูเก่าๆ แล้วก็ดูขลังนะ เล่มละ ยี่สิบเอ็ด บาท มี ห้าสิบ หน้าเหมือนกัน ส่วนเล่มนี้เนี่ยจะเป็นภาพวาด ราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาท มี หนึ่งร้อยหนึ่ง หน้า ตัวกระดาษก็จะเป็นกระดาษด้านนะ เป็นภาพวาดแนวสมัยก่อนฝั่งยุโรปอะไรประมาณนี้ แล้วก็แต่ละหน้าเนี่ยก็จะมีเนื้อหาภาพที่ไปทางวินเทจ ธีมสีก็จะไปทาง earth tone ไม่ได้มีความฉูดฉาดมากจนเกินไป และต่อมานะ สองเล่มนี้ก็เป็นสมุดสติ๊กเกอร์จิ๋วกระดาษด้านเหมือนกัน แต่เนื้อหาของภาพเนี่ยจะเป็นภาพแนวจีนโบราณนะทุกคน ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสอง บาท แล้วก็ต่อเล่มเนี่ยก็จะมี ห้าสิบ หน้าเหมือนกัน เป็นภาพแนวจีนโบราณเป็นแบบภาพวาดนะ สวยมากๆเลย และสำหรับสองเล่มนี้นะ ก็จะเป็นภาพแนววินเทจเหมือนกันนะ ราคาตกเล่มละ สิบสอง บาท มี ห้าสิบ หน้าเหมือนกัน เนื้อกระดาษก็จะเป็นกระดาษด้านเหมือนกันนะทุกคน ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นวาชิเทปนะ เป็นแนววินเทจ กระดาษไม่ไหม้ มีความแบบเก่าๆ ตกม้วนละ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเอง เนื้อวาชิเทปเนี่ยก็จะเป็นแบบกระดาษด้านๆนะ ก็คือสวยมากๆเลย ส่วนอันนี้เป็นของแถมฟรี ก็เพิ่งรู้ตอนที่ไปเช็คในแอปนี่แหละว่าเราสั่งมาด้วยเหรอ เป็นสติ๊กเกอร์ใสเป็นลายกุหลาบนะ สวยมาก สำหรับอันนี้นะจะเป็นสติ๊กเกอร์นูนแบบใส เป็นลวดลายของตาประทับข้างนะ ก็จะราคาอยู่ที่ ยี่สิบแปด บาท ก็เป็นแนววินเทจเหมือนกัน ก็คือสีสันสวยมากๆเลยนะ ส่วนอันนี้นะจะเป็นกระดาษวินเทจนะทุกคน อันนี้เราเลือกมาเป็นธีมดาราศาสตร์นะ ก็กระดาษจะมีความสีเก่าๆนิดนึง แล้วก็มีความขลัง เอ่อ ตกเล่มละ ยี่สิบหก บาท ในเล่มในห่อหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ สามสิบ หน้านะ ซึ่งเราเลือกมาสองชุด อันนี้เนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เป็นแนวเหมือนจดหมายเก่าๆวินเทจนะ มีความโบราณโบราณนิดนึง ก็จริงๆแล้วมันมีหลายลวดลายนะ ต้องไปลองเลือกในตัวแอปนะว่าอันไหนถูกใจเราก็ไปลองเลือกดูได้นะ ส่วนอันนี้ชอบมาก ประทับใจมาก คือมันสวยมาก คือเป็นสมุดสติกเกอร์ มีธีมสีเยอะมาก แต่อันนี้เราเลือกเป็นธีมสีชมพูนะ จะราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปด บาท มี ยี่สิบ หน้า ซึ่งแต่ละหน้าเนี่ยก็มีสติกเกอร์เป็นภาพต่างๆ เล็กๆ น่ารักเต็มไปหมดเลยนะทุกคน ส่วนอันนี้จะเป็นตัวตาประทับนะ ก็เหมือนตาปั๊มนั่นแหละ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท อันนี้คือซื้อเพราะว่าขวดโหลมันน่ารักมากเลยนะ ก็เลยซื้อมา อันนี้เรามีตัวหมึกอยู่แล้วนะ ก็ลองเอามาเต็มๆดูว่าตอนที่แปะลงไปเนี่ยน้องจะหน้าตาออกมาเป็นยังไงนะ ตัวตาประทับเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะ เพราะว่าปั๊มแล้วก็เห็นลวดลายค่อนข้างชัดเจน คือเราเคยซื้อแบบถูกๆมาแต่ว่าตอนปั๊มแล้วลายมันไม่ค่อยขึ้นนะ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย ถ้าใครสนใจจะซื้ออะไรพวกนี้นะ ก็ไปกดดูที่ description ได้ หรือว่าถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ
แล้วน่ารักไหมนุชถ้าเราน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ เอ้ยทำไมยังไม่กดอีกล่ะ กดสิ นี่ไงบอกให้กดไง